สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกมฮอนนะ ในโหมด normal นะฮะ กับ Hero Predator นะครับ
อะไร
เปล่ากูกะเมื่อกี้ทำไมกูตีคลิปไม่ตายอีกอะ โอ้ สะดุ้งเลย ถึงกับสะดุ้งเลย
กลัวมันจะหมด
คลิปอย่างเยอะเลย
อีคิวเข้าป้อมปะ
อืม เฮ้ยอยากเล่น Predator ขวัญตีกระจายมากเลยว่ะ
แล้วนี่มันต้องขวานกับอะไรอ่ะขวานกับเอลเดอร์
ขวานเอลเดอร์ แต่ไม่เอาดีกว่าเล่นสายฟ้าคุ้มกว่าได้บวกไว้ด้วยไม่ยื้อนานด้วย จะเอาปะอ้อมเลยถ้าจะเอาก็อ้อมไป
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ไล่ไปผ่าหัวทีนึงก็ได้แล้วมั้ง
ไม่ทัน
ไม่ทันนะ ไม่เป็นไร
มันมีรองเท้าไง
มาป่วนนะผมไปเก็บให้
แต่มันน่าจะต้องกลับบ้าน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
มาล่างว่ะ
ตัวจับยากเลยดิน
ศัตรูหายไป
เฮ้ยเชี่ย
รุนเฮดปะ
บล็อกมั้ง
โอเค
จะได้ดึงคีย์ไป ซื้อวาร์ปทันแล้วเมื่อกี้ไม่มีวาร์ปมาแน่
กูต้องถอยใช่ไหมนี่ ออกว่ะ
ได้ปะนะ
วืด โอ้
ผมนึกว่าจะวิ่ง
ไม่ตามพี่ไม่ตาม
ศัตรูหายไป
ตีไปสองทีเพื่อสองทีเลยอะ ความล่างได้อยู่
ศัตรูหายไป
ได้ความล่างกันอย่างเงี้ยคลิปเข้าเยอะมากเลย
มานาผมหมดแล้วนะ
เออไม่เป็นไร
เติมมานา
เอา
โหดจังวะนะ แต่อาดีมันโหดเนี่ย
อืม
มันถึงคนเล่นอะ
ตัวตึงอะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ที่ตีมันวืดอะ เบเฮมา
ศัตรูหายไป
ต้องได้แล้วนะ
สวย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 ทำดีทำดี
นึกว่าจะวืดอีก
โอ้วืดอีกก็ไม่ไหวอ่ะ กูทำมังกี้รอเลยอ่ะ
มังกี้ได้นี่นะได้ตีเร็วเลย แบบพี่เปลี่ยนจากคอนตันเป็นมังกี้แทน
เออว่ะ แต่คอนตันมันก็จำเป็นสำหรับพีเดนะพี่ว่านะ
ป้อมไม่แตก ผม มารอนี่มันจะไอ้นี่ป้อมปะ รอบมันนะ อาดีมันเฮดไง
กูสู้วะ
รอดไง
กูสู้
เติมเท้าก่อน เติมเท้าแล้ว เดี๋ยวผมรอมีตังค์อีก100ไปหวาดไปให้
อืม
กูอาดีมาขโมยป่าเนี่ย พี่ซัดกับมันล่ะ
ซัดกับดังเคนหน่อยดิ
รู้ตัดทันเปล่า อาดีตัดไปแล้วนี่ฆ่ากู
Four wipeouts in a row.
พวกมันขโมยป่ามาพี่ต้องเดินไปดู
ต้องให้ขาเคนไปเคลียร์ว่ะ
วาด
ระวัง
กลางเล่นกันละ
They're getting axed.
ไม่หก
Dude, this is getting brutal.
หนักทุกเลน ใจสำคัญคือ mid lane นะตอนนั้น
อืม
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
มันขโมยไปแล้วเหรอ
ไม่พี่ยังไม่ได้ไปดู ยังฟาร์มไม่ไหววะนนท์
Building is pulling aggro, man. Dude, the Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันคลิปอยู่นู่น
แตกกันหมดเลย
มึงดูคนขอแป๊บดีของมันนี่คำพูดมันนี่แป๊บดิ <laughs> มึงนักเลงจังวะ
มือโยนนะเมดอะ
เออพี่ถึงได้บอกไง
Amped for this.
มาแล้ว กูมาแล้ว
เออพูดแบบอะไรวะเนี่ย
แม่งเอายันหลังป้อมเลยไอ้สัตว์น่าโมโหด้วย
ระวัง
ช่วยมันสุดอะ
Who's the boss around here?
ช่วยไงก่อน
ไปเพื่อไปเอารูน
Oh, that was gnarly!
รอคาเคนเกิด
แม่งแล้วเห็นอ๋อโซไอ้เหี้ย พี่ทุกอย่างมา
Your building is pulling aggro, man.
มันจะขโมยฟาร์ม
มันเรียกพวกมาเอาคลิปในป่า ไม่มา
ระ
โอ้ย
วัง
ทำอะไรได้บ้างวะ
เจ้าจะทรมานไม่นานนักเตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
คาเคนมันไม่รีลีฟเว้ยเมื่อกี้มันมีหรือมันไม่ใช้วะ
ไม่รู้เลย
เสียดายมากเลยอ่ะกูไม่น่าตายฟรีเลยอ่ะ
ดีกว่า มันจะทำอะไร
เมดโลบ็อก
อาเคนมันนี่ก็กากากเกลือมันจะเอาก็ไม่เอา
เออกูก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน พี่ถึงได้บอกไงตั้งแต่จังหวะ ที่พี่กระโดดให้แล้ว มันต่อ skill แปลกๆอะ
Our building is pulling aggro, man.
แอนโดวัดส้มมาแอนโดจะตาย
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก เตรียมรับมือ
สวย
กลางน่าจะเห็นเออ
เอออย่างนี้ดิแบบให้กูแบบออกมาแล้วกูได้ assist แล้วกูไม่ตายเงี้ยมันจะดีมากเลยเว้ย
มันก็ตายได้เหมือนกัน
เออ เพื่อนไทยออกแล้ว
แค่หวาดละ คีบบนเข้าเลย
ให้ขาเข้มแมวก็ได้
ต้องอยู่ช็อตคีบกลางแล้ว
เมดมา
มันจะสวาป ไม่มีอะไรไปช่วยไหม
มาหน่อยดิฆ่าได้ฆ่าได้มาหน่อยดิ
มันไปหมดไปหมดเดินเข้าไปหมดเลย
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเอาได้เอาได้เอาได้
คีบช่วยตีอยู่เออ
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
ได้ไหม10-20 วิเมียนตีอะ
กินเน็ก
มีอะไรที่ทำให้มันจะตายได้ไหมน่ะไม่ตาย
Aggro, man.
เข้ามาวอร์ดแล้วมั้ง
ตรงไหน
พี่ไม่ชัวร์ว่ะ
บนเขาอ่ะ
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
เออ มี พี่ทำอะไรก่อนอ่ะ
พี่ว่าจะทำสายฟ้าก่อน มันฟาร์มช้า เล่นกันละ
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
เรือมันยัง
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
โอ้โหไอ้เหี้ย
สวย
โตมานะระวัง
เกลียดที่ผ่าน skill มัน
ได้แค่กระโดดวะ ไม่ดีกว่างั้น
มันจะชาร์จเปล่าวะ
ไม่
โคตรแรงไอ้เหี้ย สไลด์ทีเดียวแม่งเลือดหายเกือบครึ่ง
มันมาถึงตัวอะไรที่โคตรแรง
ไออะดรีนาลีน
มันเรื่องปกติเฮียอะดรีนาลีน
แล้วก็ไม่ nerf ด้วยนะไอ้สัตว์มีแต่จะโหดขึ้น
ต้องถอยไหม
น่าจะได้อยู่
ไหมสามตัวเนี่ย
อันนี้ต้องถอย จริงๆอยากสวนมากใช่ไหมแต่ไม่น่าคุ้ม skill 2พี่อัพมาแค่เลเวลเดียวมันได้แป๊บเดียว
เบนเมนก็ตัวเหี้ยไอ้ตัวไอ้สัตว์ แม่งสายกระเต็งไอ้เหี้ยถึกก็ถึกโอ้ย
เออสามกองนะใครฟาร์มได้
ต้องช่วยกันอย่างเดียว
เดิน
บนรอนะเอาได้เอาได้รอ
หวานแล้วนะ
มันไม่โดนหนีหรอกไม่มี
เฮ้ยบนเยอะเยอะนะแค่หวานแค่หวานละ
10 วิไปให้รอก่อน10 วิ
มึงผลักให้กูก็ได้แล้วเพื่อนหนึ่งมันหนีไม่ได้
มาหมดแล้วมันแก้ว่ามันโซนหวานมันหวานหวานตรงนี้มันกำลังขึ้น
โอ้ยกูเครียดว่ะ
ไปเล่นกับดับเบิลเขา ตรงนั้นมีหวานนะพี่ตรงรูมบนเฮียแล้วโดนกู
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอกข้าไว้ให้ดี
โดดได้ไหมโดดได้ตาย
มันไม่ถึงอ่ะ
กูโดนอะไรอยู่ดีหาย
กิว
โคตรเวอร์เลยแม่อะไรของมันวะ เลือดแม่ง 20%
ตัวเส้นบิงแล้วอ่ะ
ยอด
อย่าไปแก้หวาตรงนี้มากไปไม่ได้
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวไปด้วยกัน
มันจะเยอะดิ ต้องตีเช็คไว้เนี่ย
ไม่ต้อง
Aggro, man.
มันขโมยขี้ป่าอยู่ใช่ไหมขโมย3กอง อ๋อไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ดังเค้นมาดังเค้น
มันอยู่กันเยอะเลย มีหวานนะตรงนั้น มันอยู่กันเยอะเลยอยากแก้
ว่าเนี่ย
พาแม่กองเนี้ย
มาช่วยกันฟาร์มเดี๋ยวแทงให้
เดี๋ยวตี
skill แม่ง
เอ้ยโซมาโซมาโซเห็นนะคืนน่ะ skill สองดูปะ
ถอยก่อนโล
หวาดส้มก็หมด
หมดทุกอย่างกันตอนนี้
เออ
อดินจะทำ BKB ต่อ
อาดีมา
ใช่ใช่ทำ BKB เฮ้ยเฮียอยู่นี่
นอนผ่าหน่อยเดี๋ย
ผมไม่มีผมเล่นตรงกลางเลยโดนส้นตีน
โอ้ย
ตรงแม่งหมด
ในป่ามี
โดนอะดรีลีนดัก
พี่จะต้องลุมไอ้สัตว์แบกเดียวไม่ค่อยจะลง
หา 20วิ
ใช้ไปกี่ skill วะเมื่อกี้
สู้โซได้นะ1-1อ่ะแต่
ไม่รู้ว่ามีอะไรลง
เมื่อกี้มัน 2-1 กูไม่รู้มีวอร์ดป่ะนะอยู่ดีก็เดินมา
มันโซกลางคืนนะเปิด skill
พี่ก็ใหญ่น้องแม่
แปลกๆ
สองดู
งรวย
กูว่าแล้วไม่มันวอร์ดนนกูแก้ไปแล้ว
อ๋อมีตรงนั้นนะผมปักไม่ถึงเลย
เออ แต่ฮีโร่ stun เราก็ดีนะ แค่ต้องรอของเฉยๆเบเฮมีบิงก็สบายแล้ว ใกล้ได้แล้วด้วย ว่าเกมนี้กูต้องทำแยกล่างไหมเนี่ย ไหวเหรอเดมอนิกนะ
มันมืดนะมันมืดนะ
ตีมันเข้าปะ
น่าจะได้อยู่
ตีมันเข้าไหม
ได้เพื่อนมาก็ได้แหละ
มีอันโดแล้วตีของโซตี
จะทรมานไม่นานนักหรอก
อดีเจ็บนะมันล่าหาเพื่อนอะ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่เอกพอ
มันดึงไปหาเพื่อนถอย
มันเอาเพื่อนมาแล้วนะเว้ย มันเฟลแล้ว มันยังไงต่อกูโดน
ครึ่งหลอดป๊อก
ชุดเดียวพอ
ขาเคนบิงออกเฮ้ย
เฮียจะวิ่งกลับหลังกับเฮียอะไร
จบละทีมกู
เฮียมันเบิ้ลน่ะ
จบละ
Hellborn Freddy's destroyed Legion
ถ้าตีเร็วกว่านี้ตาย
โซกระทาฟ้า
โซคาตาฟ้า
ปักหวานละ
เดี๋ยวไปบนนะเจเจล่อ เบมันจะเข้าหรือเปล่า
โซอยู่นะเว้ย
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี เจ้าจะทรมาน
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งกูรอเมดเบนบนก่อน
มันอยู่ในป่าเต็ม
ไม่โผล่เลยวะ
RDVB
อืม
จะกันป้อมไหม ไม่กันป้อมเลย
เอาของดูทรง
มันว้ามา เนี่ยเอาดิเนี่ยเอาดิ ตีคองอยู่อะ
ชนไม่โดน ชนยาก
มันอันตีไหมนะ กูโดนดัดจากไหนวะ
ดัตเมดกด
อ๋อ ว่ามันว้ามาแล้วนะ
ตีเลย
มันโลน่าจะโล
ไปต่อได้ปะ
มันเลือดมันรีได้ไม่ใช่เหรอ
ถอยเลยไอ้มัน
เดี๋ยวรอไปเฮมอสรอ
กูออกไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดูดิตัวดี
บอกแล้วมันเลือดมันรีว้ามา
ไอ้ที่อย่างไอ้สัตว์
มีเทสด้วยเหรอ
มันกดอัพสแตทเลือดก็ขึ้นแล้วอะ
ตัวมันแม่งโคตรโกง
อืม
หนาก็หนา
โคตรหยาบเลย กูว่ากูโดนเตะปังทีเดียวตายไหมนะ ตาฟ้าแล้วด้วย
ให้ใครวะ
กูไม่รู้ว่ะ
แอนโดปะ
เป็นไปได้หมดละ
ลองไหมไอเนี้ยตัวเดียวนะ
ให้แอนโดว่ะให้แอนโดให้แอนโด
ให้แอนโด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 
ไหวอยู่เนาะ
เยอะนะกูว่า
ระวังเมดเบนมันฟาร์มกองใหญ่อยู่อะ
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
โซชาร์จ
ไว้ให้ดี
อะดรีลีนเข้าหลัง
โอ้หลบทันอีก กูเครียด
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
บิคิบิก
โอ้โหเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหโดน
ลูกกูทีเดียวตายเลยเหี้ย
มีเพิ่มมี
เฮ้ยสวย
มือข้าไว้ให้ดี
เมดเดนมามีเดนมามีเดนมามีเดน
วางเมดมา เมดมาเมดมา เนี่ยเข้าหลัง มันมีอันตินะระวังนะพี่ต้องมีหินก่อนอะ เออสวย
ไม่ได้อยู่
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
พอได้ลุ้นหนออย่างเงี้ยเออ
ขาดแล้วพี่ขาดดูดเลือดอ่ะ
ดูเลือดไม่เท่าไหร่หรอกนนท์พี่อยากได้ของเพิ่มเกาะมากกว่า
เออพี่ทำเกาะใหญ่อะ ไม่ก็ฟอส ดาบแข็งเงี้ยเกาะใหญ่ ตัดเฮดก่อนไปตัดเฮดไว้ก่อนเดี๋ยวมันได้
ตัดเฮดไว้ก่อนเดี๋ยวมันได้
ขอ
ฝันสเปลที่กูอยากได้กูจะได้ไหม
ฟินิกแบ็คเลยก็ได้นะเพื่อนจะได้เล่น
วอนตรงนี้นะ คิดไม่เกิด
สองกอง
แก้ทันมันปักยัดคีบเลยเหรอหรือปักข้างบน
ใช่ใช่ใช่น่าจะยัดคลิปไปเลย ยี่บ้านน่าจะบล็อกมากกว่า น่าจะมีอะ ฟ้าอย่างเดียว ฟ้าฟ้า ไอ้ส้มส้มไอ้นนท์ตรงคลองส้มนะ
โอเค ตรงนู้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แก้ไม่ได้
มาด้วยกันน่ะมึงระวังดังเค้นแล้วกันอยู่ข้างล่างอ่ะ มาไหมมาไหมมาไหม
มี
ไปอยู่ไป
เฮดนะพีเดกดไหมพีเด
ก็ให้กดเฮด
เวลาไล่ตีจะได้ตีเลย
ต้องแก้วาก่อนนะเว้ย
ต้องแก้
ไม่ทันแล้วมั้ง
จะทรมานไม่นานนักหรอก
เพื่อนเข้าไม่ได้ว่ะเพื่อน
ไม่รู้ไล่สวย
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
ตีแล้ว เฮ้ยมันปิงแล้วว่ะ
เออ เอาป้องเอาป้องเฮ้ยดังแค่หลังดังแค่หลังดังแค่หลังแค่หลังแค่หลัง
ดังเค้นตัวเดียว
มันจิ้นข้างหลัง
มีป่ะ
มีรีบนามีอะไรปะวะ
ไม่มีไม่มีหมด ผมไม่เอาทิ้งไปแล้ว ไปกลับตีของปะเล่นต่ออีกหน่อย
เล่นต่ออีกหน่อยได้
Dude,
ที่รอให้ได้นะจริงๆอ่ะ
destroyed Hellborn Tower.
เออให้รอซ้อน
มีมานะพอ
ไม่พีเดมานาหมดแล้ว ได้อยู่
แลกชีวิตนั่นแหละ อุ้ยสวยเพื่อนตายห่า
ได้อีกป้อมหนึ่งอยู่นะ
ทันอยู่ไม่ใช่ตัวสำคัญ
มันคงไปบิงออก
ถอยเลยได้ปะหวานแล้วถอย
Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
ได้หวาดไว้อันหนึ่ง
ออกอะไรดีวะ
ทำ BKB ดิเพื่อนทำอะไรอ่ะ
ลุ้นหน่อย เออทำ BKB มาดิ
BKB ใบอย่างเงี้ยเออ
กินิกเปิร์กก็ได้เปิร์กกับแบ็กสองอย่าง
ใกล้ออกใกล้
ผมหาสเปลเดียวกูจะได้ เออมันมานะระวังนะเยอะ
มันวอร์ดเยอะ
เอ้ยอย่าเพิ่ง ไม่มีมันงอนแล้วนะ
เรามันต้องไปแก้หวาดของ กำลังไปพี่มันปากตรงไหน
ตรงต้นเสาอะ
พี่ออกอะไรต่อ
ทำสามสีมันเสร็จดิ
พี่ต้องเกาะด้วยป่ะต้องเล่นเกาะใหญ่ป่ะเอาเกาะ
เกาะใหญ่ทำ
มันรออยู่ข้างหลัง
ตรงไหนวะตรงไหน
ตรงเสานี้ตรงเสานี้
Our building is pulling aggro, man.
อดีมา
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
มันจะเอาทันเดอร์
อยากได้ล่างวะ
เราจะปล่อยป้อมนี้ฟรีเลย
ผมมี warp มี warp มี warp แต่ไม่ทันแล้วน่าจะทำไม่ทันแล้วเล่นกลางได้ปะ กินอีกกินอีก
วางเข้าไปวางเข้าไป
มีสเปลแล้วต้องอย่าให้มันกดแบ็คอะ ได้ตายสวยสวย
เข้าในป่าได้ในป่าผมวิ่งเข้าหาในป่าได้รอวิ่งตามวิ่งตาม
หมดแล้วนะกูหมดแล้วนะ
เออไม่เป็นไรถอยไปเลย
ผมมีเหตุ คนละ หาเลย
โดนสโลอยู่
สวยสวยสวยขึ้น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 
เอาบากลางได้ปะเอาบากลาง
ทัน หนึ่งให้หน่อยหนึ่งให้หน่อย
เดี๋ยวสโลว์เดี๋ยวสโลว์ โอ้มันรองเท้าฟ้าไอ้เหี้ยนี่ทำไง
อ๋อป้อมกลาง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 มา
มาเร็ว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 
ไปมาตีแล้วด้วย
มันช้าไปแล้ว
ทัน วิ่งทันอยู่
หมายถึงว่าเมื่อกี้ไม่ทันโซ่
ไม่ทัน
สวย
ทำไมต้องเป็นกูไว้สัส ทุกที
ผมต้องทำเขียวมัน อดีมันยังไม่ได้กดอะไรเลยนะ
ยังบีบีก็ยังไม่กดถอยไปไหมตัว stun ถอยกลับไป รีดีกว่าถอยได้ไม่เอา
เอาสักบาเอาสักบา
ไม่ทันถอย
โอเคไม่ทัน
เดี๋ยวว่าไม่ถอยเดี๋ยวว่าถอย
ไม่รู้ไอ้เพื่อนมันอย่างนั้นกูก็เข้าดิ
กดแล้วนะ
ถอยเลย
ผมช็อตให้โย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 
วายทันเดอร์ออกเพื่อน เฮ้ยเด็ดแม่
จี
กูต้องช่วยพี่กูดิ
แม่
เฮ้ย